สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แม่นางฟ้า พี่พี่นางฟ้า เพื่อนนางฟ้า น้องๆนางฟ้านะคะ สวัสดีค่ะครูเกรซนะคะครูเกรซมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่ว่าลงเฟซไปนะคะ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ฉันรักคุณและฉันรักตัวเองที่สุดมีนัยยะยังไงคะ คุณนะคะ เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ คุณคืออะไรคะ วันวาเลนไทน์ผู้มีบุญคุณของเราคือใครบ้างนะคะ 1. บิดามารดาพ่อแม่นะคะ ข้อที่2คือใครคะ ข้อที่2ก็คือ ครูบาอาจารย์นะคะ คนที่สอนเราให้เราเป็นคนดีสร้างตัวตนของเราขึ้นมานะคะ ข้อที่3คือใคร ผู้มีบุญคุณ คุณที่3คือผู้มีบุญคุณนะคะ มาข้อแรกแล้วข้อที่4ล่ะคะ ข้อที่4คือใครคะ ญาติพี่น้องนะคะ คุณที่4คือญาติพี่น้อง คนที่5ล่ะคะ คุณที่5ก็คือ สามีภรรยามาอยู่ที่คุณที่5นะคะ แล้วคุณที่6ที่ต้องรักที่สุดคือใครคะ คือตัวเราเองนะคะ มาคุณที่1บุพการีนะคะ เป็นผู้มีบุญคุณนะคะ บุพการีทุกคนคือคนกตัญญูนะคะ ดูแลพ่อแม่นะคะ วันวาเลนไทน์ไหมคะ พาพ่อแม่ไปเลี้ยงอาหาร พาครอบครัวสามีภรรยาไปเลี้ยงอาหารนะคะ แล้วก็ให้เงินบิดามารดานะคะ แล้วก็ดูแล สุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ร่างกายนะคะ บิดามารดา พ่อแม่นะคะ คุณที่2ค่ะ ทำอะไรอีกอะคะ บางคนก็เอากุหลาบไปให้แม่อย่างตัวครูเกรซเนี่ย พ่อแม่เสียแล้วก็เอากุหลาบนะคะ ไปให้แม่อุ๋ยหลังบ้านนะคะ เป็นแม่อุ๋ยที่นับถือเหมือนแม่นะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าแม่อุ๋ยเนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ น้าเล็กนะคะ ก็เป็น แม่อีกคนนะคะ อย่าน้อยใจนะคะ ที่เรารักแล้วก็นับถือนะคะ ส่วนแม่อีเกิลธนาพร เอาอะไรไปให้คะ เอาสร้อยคอไปให้แม่ จัดเล็กชุดเล็กไปให้ก่อน แล้วชุดใหญ่ก็คือรอบหน้า แต่อยากจะให้ตรงกับวันวาเลนไทน์นะคะ เราก็วาเลนไทน์เราทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ถ้าคนสำหรับครูเกสเป็นคนโสดไม่มีแฟนก็จะเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้เอาสร้อยคอนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ไปให้ คนแถวๆนี้บริเวณแถวนี้นะคะเอาช็อกโกแลตนะคะไปให้คนที่ปลื้มคนที่ชอบนะคะทุกคนก็มีความสุขนะคะในการที่เราเป็นผู้ให้นะคะโดยที่เราไม่ต้องเป็นผู้รับก็ได้นะคะเราเป็นผู้ให้เราก็มีความสุขใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นใครคะครูบาอาจารย์ซึ่งเราก็สำนึกบุญคุณสำหรับครูบาอาจารย์เสมอนะคะก็อาจจะมีของขวัญเล็กน้อยในวันวาเลนไทน์นะคะสำหรับครูบาอาจารย์นะคะหรือว่าเป็นคำขอบคุณโทรศัพท์ไปหาครูบาอาจารย์ขอบคุณนะคะก็เป็น ครูบาอาจารย์ก็เป็นมิ่งขวัญนะคะเป็นคนที่สอนเรานะคะให้เราเก่งให้เรามีความกล้าให้เรามีความสามารถพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์สอนเราโดยไม่หวังผลอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคุณที่สองนะคะที่เราจะต้องสำนึกบุญคุณในวันวาเลนไทน์คุณที่สามคืออะไรคะคุณที่สามเมื่อกี้ ที่ได้พูดไปแล้วคุณที่สามก็คือ ผู้มีบุญคุณสำหรับผู้มีบุญคุณของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะใครก็ได้ที่ว่าเป็นผู้มีบุญคุณกับเราช่วยเหลือเรานะคะเมื่อเราผู้ใหญ่ที่นับถือนะคะเราก็อาจจะมีของขวัญโทรศัพท์คุยไลน์ไปหาข้อความ Happy Valentine เฟซไปหาโทรศัพท์ไปหาขอบคุณสำหรับวาเลนไทน์นะคะขอบคุณแล้วก็สำนึกบุญคุณสำหรับผู้มีบุญคุณที่ได้ช่วยเหลือเรานะคะเมื่อเราทำงานต่างๆอยากได้รับความช่วยเหลือเขาก็มาช่วยเหลือเรานะคะเพราะเขารักเราเอ็นดูเราผู้มีบุญคุณอาจจะเป็นผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะได้ช่วยเหลือเราไม่จำเป็นต้องมีผู้ที่เป็นคนอายุเยอะกว่าก็ได้นะคะ ต่อไป3และ4 4คือใครคะเมื่อกี้ที่กล่าวไว้ ญาติพี่น้องญาติพี่น้องเป็นยังไงคะพี่น้องทำตามกันมาอย่างครูเกรซก็เอาสร้อยคอไปให้น้องไปให้หลานแล้วแจกเพื่อนๆบ้านแถวนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นหลานฉันก็ต้องได้น้องฉันก็ต้องได้เหมือนกันนะคะก็คือญาติพี่น้องนะคะที่รักกันและคานตามกันมาเป็นพี่น้องกันมีอะไรช่วยเหลือกันบางคนก็ไปทานข้าวกับครอบครัวทานข้าวกับญาติพี่น้องนะคะ สำหรับครูเกตก็ทานข้าวกับญาติพี่น้องข้อที่3คืออะไรคะว้ายข้อที่5นะคะคืออะไรคะ ข้อที่5ก็คือใครคะ มิตรต่างๆเพื่อนของเราทุกๆคนนะคะเพื่อนเราทุกๆคนนะคะที่เรารักเพื่อนที่หวังดีเพื่อนที่ปรารถนาดีมิตรแท้นะคะทุกๆคนนะคะที่เป็นเพื่อนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนนางฟ้าพี่ๆนางฟ้าแม่ๆนางฟ้าน้องๆนางฟ้าหรือเพื่อนบริเวณแถวนี้เพื่อนในซัมมิตเพื่อนทุกๆคนนะคะสุดท้ายคือตัวเราเองนะคะซึ่งเราจะต้องรักมากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นยังไงคะ ถ้าเรารักตัวเองนะคะ เราดูแลตัวเองนะคะ เราสนใจตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเอง ความรักในตัวเองเราก็จะเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่น เพราะเรารักตัวเองเป็นใช่ไหมคะ เราก็จะรักคนอื่นเป็นนะคะสำหรับวันนี้ครูเกรซก็จบแล้วนะคะ Happy Valentine คนที่มีครอบครัวมีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุข คนที่มีแฟนก็ขอให้รักมีความสุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ได้แต่งงานกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่โสดขอให้เจอคู่นะคะ ที่มีรักแท้นะคะ ตามความประสงค์นะคะ เนรมิตเอาหล่อและรวยมาก หรือว่าเป็นคนนิสัยดีด้วย แล้วก็รักเราจริงนะคะ ขอให้ทุกคนสมปรารถนาในความรัก มีคนรักมากๆ และยิ่งๆขึ้นไป สวัสดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้คุยกันใหม่วันหน้านะคะ